ระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ สี่แยกสะพานแดง กรุงเทพมหานคร วิทยุเพื่อปวงชน ข่าวสาร บันเทิง และความมั่นคงของชาติ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี
สวัสดีค่ะ คุณฟังคะกลับมาคุยกันนะคะ Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ คุณรัชพลเหล่าวานิชดิฉัน Salinna bhueiam สวัสดีค่ะ คุณรัชพลคะ
สวัสดีครับ
โอ้โห หุ้นตกใจเลยนะเนี่ย ลงไปเกือบยี่สิบ
ทำไมอ่ะ
จุด
โอ้
ลบไป สิบเก้าจุดเก้าสี่ จุดนะคะ ตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหกหนึ่ง จุดนะคะ มูลค่าก็ สองหมื่น ตอนนี้เป็น สามหมื่นเจ็ดสิบสาม ล้านบาทเข้าไปแล้วนะคะ มาดูกันที่
อืม
สิบ อันดับหลักทรัพย์ ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดค่ะ บีแลนด์ สองบาท สิบ สตางค์ ลงไป สิบ สตางค์นะคะ True สิบ บาท สิบ ลบไป หนึ่ง บาท ชอการช่างค่ะ ยี่สิบสี่ บาท สามสิบ ตอนนี้ปรับลงไป เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ จัสมิน เจ็ด บาท ยี่สิบห้า ลงไป สามสิบห้า สตางค์ อินทัช บวกอยู่ ยี่สิบห้า สตางค์ หกสิบแปด บาท ธนาคารกสิกรไทย สองร้อยสาม บาท เท่ากันกับ Advance นะคะ แล้วก็มี อี โฟร์ แอล ค่ะ บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ลงไป สิบแปด สตางค์
หุ้นอะไร อี โฟร์ แอล เครื่องเข้านะอ๋อ
เครื่องมือเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ
ครับ
มีตัวธนาคารกรุงไทยตามมา ยี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ ลบไป ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
อืมจริงๆตอนนี้มีคนก็บอกมันอาจจะมีคอลเลกชันใหญ่เร็วๆนี้นะ
อ่า
ก็ให้ระวังหน่อย
ก็ขึ้นมาเยอะด้วยนะคะ
คือคือตอนนี้เหตุการณ์ปัจจัยภายนอกมันไม่ค่อยดีด้วยนะหลายๆเรื่องรุมเร้าตอนนี้ก็
อืม
อี ยง อี ยู ก็ออกมาตรการแบบขั้นเด็ดขาดกับทางรัสซงรัสเซีย
ค่ะ
แต่เรื่องในต่างประเทศมันไม่ค่อยบรรยากาศมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยอ่ะ
มี ที่ลิเบียด้วย
อืมนะฮะอ่ะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจัดเสร็จรีบเพ่นไปเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้อง
เดี๋ยวเราพบกัน
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่เราก็จะไปอยู่ที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยทั้งผมทั้งคุณสุรินาเนี่ยก็ไปว่ากันด้วยเสวนาเวทีลูกจ้างแก่ไปใครจะดูแล อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ช่วยแก้ได้จริงหรือนะฮะเมื่อวานน้องจุ๊บบอกตอนนี้ทำท่าจะล้นแล้วอาจจะต้องมีอ๋อล้นแล้ว
ล้นแล้วล้นแล้ว คือตอนนี้เนี่ยเขาลงประกาศว่าเป็น
อืม
first come first serve ไปแล้ว
ครับ
คือหมายถึงว่าคนที่จองไว้แล้ว สามร้อย เนี่ยก็คือตามนั้น แต่ว่าใครที่
อืม
ล้นจากนั้นเนี่ยไปก่อนก็จะได้ที่นั่งก่อน ก็จะมีห้องสำรองถ่ายทอดออกมานะคะ
ครับ ครับ อ่ะก็พลาดไม่ได้มีทั้งคุณวิวรรณธาราหิรัญโชติกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนการเงินไทยคุณวรวรรณธาราภูมินายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะ
ค่ะ
คุณสลีนาผู้เอี่ยมนักจัดรายการวิทยุเริ่มออมเงินเพื่อเกษียณด้วยกองทุนรวม
อืม
คุณถนอมเกตเอนเนี่ยผมอยากเจอตัวจริงมานานแล้วคุณถนอมเนี่ยผมชอบบทความแกมาก นะฮะก็จะได้เจอกันครั้งนี้แล้วก็คุณแล้วตัวผมไปเป็นผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าคุยกับทางสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเนี่ยนะฮะก็อาจารย์ธนพันธ์ไล่ประกอบทรัพย์นี่จะรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ก็จะมาคุยในแง่ภาพใหญ่สักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการตั้งซุปเปอร์บอร์ดและวิสาหกิจขึ้นมาเนี่ยความจริงเขาตั้งมาเกือบเดือนแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าในแง่รูปธรรมที่จับต้องได้เนี่ยเราเราก็ยังไม่ค่อยเห็นว่าเออเขามีประชุมอะไรแบ่งแบ่งงานอะไรไปถึงไหนหรือเปล่าแล้วผลกระทบ
อืม
บางคนบอกว่ามันอาจจะทำให้แผนการลงทุนหรือแผนการฟื้นฟูอะไรต่างๆของรัฐวิสาหกิจต่างๆมันจะชะงักไหมมันมีบอร์ดซ้อนบอร์ดอะไรประมาณนั้นอ่ะ
คือคือมันมันต้องผ่านหลายขั้นตอนใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะได้มาคุยกับอาจารย์ท่านนี้กัน
เออฮะ
ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ